สวัสดียามบ่ายค่ะ อยู่กับพี่โกโก้ค่ะทุกคน บนม้าหินอ่อน เขาดีขึ้นแล้วนะคะทุกคน โดนฉีดยาไปทั้งหมด7เข็ม รวมวันนี้ด้วยนะคะทุกคน ที่ทำคลิปช็อตให้ดูสั้นๆเนี่ยคือกำลังจะพาพี่โกโก้ ไปหาหมอฉีดยาเนาะ ฉีดไปอีก2เข็มค่ะทุกคน ทั้งหมด7เข็ม 7เข็ม3วันนี้ก็เกือบ 2,000 บาทค่ะทุกคน ดีขึ้นแล้วค่ะ เมื่อกี้พาเขาไป ฉี่ พาไปเซเว่นไปจองที่ข้างนอกค่ะทุกคน พาไปมาแล้วเรียบร้อย ดูดู นอนหลับสบายเลย ก็ดีแล้วค่ะทุกคน ดีขึ้นเยอะแล้วแหละ วิ่งเห่าชาวบ้านได้เหมือนเดิมแล้ว นี่ ใช่ไหมพี่โกโก้นี่ดูดูดู นี่ดูสิคะ ฝนตกค่ะทุกคนโปรยๆ เนี่ย หลับตาพริมเลยเนี่ยดูดิคะ ไอเราก็เป็นคนรักหมาซะด้วยเนาะ <laughs> มาทำงานอยู่ถูกที่เลย มีน้องหมา มีน้องหมามัดใจ ดูดูดิ <laughs> น้องหมามัดใจให้เราอยู่ด้วย <laughs> จะเหน็ดจะเหนื่อยยังไงก็สู้งานไหวมันมีน้องหมา <laughs> เราก็รักด้วยแหละค่ะทุกคน รักงาน รักงานที่ทำอยู่ แล้วก็รักน้องหมา เพิ่มเข้ามาอีก เป็นหมาที่เรา ก็ชอบเนาะ มันก็น่ารักน่าเอ็นดูค่ะทุกคน มาเห็นแล้วก็อดที่จะหลงรักเขาไม่ได้ ขี้อ้อน เป็นหมาตัวผู้นะคะทุกคน เป็นน้องหมาตัวผู้ เนี่ย ดูดิ หลับซะแล้ว เช็ดตัวให้แล้วค่ะทุกคน พาไปเซเว่นกลับมาเนาะ เซเว่นในที่นี้ก็หมายถึงว่าที่ข้างนอกนี่แหละจ้า ที่พาเขาไปฉี่ไปอึไปเยี่ยวอะไรเนี่ย <laughs> เรียกให้มัน น่าฟังหน่อยเนาะ <laughs> เรียกไปเซเว่น <laughs> โอ้ยตลกเจ้าค่ะทุกคน ตอนแรกเราก็อะไรเซเว่น เราไม่เข้าใจเนาะ คุณครูเจ้าของ น้องโกโก้อะ เขาบอก จุพาโกโก้ไปเซเว่นหน่อย แล้วก็ อะไร อะไรคะ หมายถึงไปอึไปเยี่ยว ครูเขาบอกอย่างนี้แล้ว โอ้ ศัพท์ใหม่ เราก็งง <laughs> เนี่ยค่ะทุกคน หลับแล้วค่ะทุกคนคะ หลับแล้ว ดูดิ คึกคึกคึกเหมือนเดิมแล้ว ถ้ารถมาส่งของ รถ มาส่งพวกแก๊ปพวกไลน์แมนอะไรมานี่ วิ่งไล่เห่าเขาละจ้ะ ปกติแล้วค่ะ ถ้าวิ่งได้เห่าได้เนี่ย <laughs> โดนไป7เข็ม หมดแล้วค่ะ พรุ่งนี้ไม่ได้ไปฉีดแล้วแหละ ครบ3วันเนาะ 3วัน หมอฉีดให้ก็ร้อง เอ๊ะ นิดเดียว หมอเขาหลอกล่อไม่ให้เขาเห็นเข็มเนาะ เราก็หันหน้าหันหลัง หันหน้าเข้าไปทางอื่นนะคะทุกคน ฉีดแป๊บเดียวเหมือนเราไม่รู้หรอกว่าฉีดยาให้ ตัวเราเป็นคนพาไปยังไม่รู้เลย อุ้มน้องหมาเนาะเรายังไม่รู้เลยหมอฉีดตอนไหน <laughs> นี่แหละ เอาละค่ะทุกคนคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ คืออันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาค่ะ สั่งซื้อมาแล้วใช้ ลองใช้ดูแล้วก็ใช้ได้ดีอยู่ค่ะ พอออกมานั่งตรงนี้มานั่งกินกาแฟด้วย ฝนตกเลยไม่ได้เอามา กินไปด้วย ดูน้องหมาโกโก้ไปด้วย ดูดิดูดิพี่โกโก้อ้าว อ้าวเห็นหมา เห็นหมาข้างบ้าน ไม่ต้องไปหรอกลูกฝนมันตก ลาไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ Love you นี่